สวัสดีครับพี่ๆท่านผู้ชมสวัสดียามเช้ากันด้วย ก็นี่นะครับผมได้ทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมเนี่ยลงไว้ให้รับชมตอนกลางคืนเนาะก็หลายๆท่านตื่นมาก็ได้รับชมนะครับท่านใดได้ติดตามการวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายกันบ้างครับงวดที่แล้ว เป็นยังไงกันบ้าง อ่าก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วย ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขกันไว้ด้วยนะครับ ท่านใดนะฮะอยากเห็นวิดีโอของผมก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมได้นำลงแบ่งปันให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ มาฮะเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันก่อนนะครับ ผลงวดที่ผ่านมาออกเก้าเก้าหก เก้าเก้า งวดประจำวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะฮะหกสาม ออกเก้าเก้าหก เก้าเก้าจากการวิเคราะห์เนี่ยมาวิ่งหกนะฮะ อ่าท่านผู้ชมสามารถไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับว่า มาวิ่งหกจริงหรือเปล่างวดที่แล้ว วิ่งเอ่อเข้าวิ่งมาสามงวดติดแล้ว <laughs> ตัวเด่นไม่เข้าเลยครับหลักร้อยเข้าหกตรงๆตลอดเลยนะฮะเข้าวิ่งตลอดเลยมาตรงๆกันเลยครับท่านผู้ชม อ่ะแล้วก็สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะฮะหลายๆท่านที่ติดตามผมต้องขอคุขอ <laughs> ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะ อ่ะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับทักทายพูดคุยกันไว้ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูวันนี้กันเลยนะครับวันจันทร์เนาะเก้าเก้าหก เก้าเก้า จากการวิเคราะห์มาวิ่งหกนะครับท่านผู้ชม อ่ายี่สิบเท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะฮะตุลาคมหกสาม ลาวโค้งสุดท้ายนะครับ อ่าจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งลาวเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม ลาวโค้งสุดท้ายนะครับออกเวลาอะไรครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ จากการวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้าย อ่างวดประจำวันที่ยี่สิบหก วันนี้นะครับผมให้อะไรเอ่ยครับ เจ็ดครับถ้าพี่ๆท่านผู้ชม อ่าเจ็ดนะฮะเรามาดูชุดแรกกันครับ เจ็ดแปดครับ เจ็ดเก้าปิดท้ายด้วยอะไรครับเจ็ดหกฮะ อ่าชุดที่สองนะครับจะเป็น แปดห้าครับ แปดเก้าปิดท้ายด้วยแปดหกนะฮะ แล้วเรามาดูชุดที่สามกันต่อครับ ชุดที่สาม จะเป็น เจ็ดสามนะครับปิดด้วยเจ็ดห้าครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ อ่าท่านใดวิเคราะห์ตามไม่ทันจดตามผมกันไปได้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเข้าหน้าหนาวกันแล้วนะฮะ อากาศแถวไหนเย็นกันบ้าง <laughs> บ้านผมอยู่ในป่านะครับเย็นมากครับพี่ๆท่านผู้ชม สามตัวนะฮะสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สี่ เจ็ด หก การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมวิเคราะห์เต็มที่ทุกวิดีโอนะครับที่ลงให้นะครับหลักร้อยให้สี่นะฮะตัวเด่นให้เจ็ดนะครับ การวิเคราะห์สำหรับลาวโค้งสุดท้ายออกรอบเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็จบลงไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับ